แผนพัฒนาการสหกรณ์ฉบับที่ 5 เป็นแผนขับเคลื่อนการสหกรณ์ในระยะ 5 ปี พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ซึ่งถ่ายทอดมาจากยุทธศาสตร์ชาติระยะ 20 ปี เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ดังนั้น ทิศทางในการพัฒนาระบบสหกรณ์ตามแผนพัฒนาการสหกรณ์ฉบับที่ 5 นี้ จึงเป็นการเน้นพัฒนาตามแนวทางการพัฒนาให้เกิดความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้หลักการและอุดมการณ์สหกรณ์ ตอบสนองต่อวัตถุประสงค์และเป้าหมายในการพัฒนาภายใต้ระยะเวลา 5 ปี และคำนึงถึงการต่อยอดให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างต่อเนื่อง ภายใต้แผนพัฒนาการสหกรณ์ในฉบับต่อๆไป ดังนั้น การพัฒนาขบวนการสหกรณ์ตามแผนการพัฒนาการสหกรณ์ฉบับที่ 5 จึงกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายของการพัฒนาดังนี้ วิสัยทัศน์แผนพัฒนาการสหกรณ์ฉบับที่ 5 คือ สหกรณ์เข้มแข็ง และเป็นองค์กรสมรรถนะสูง ด้วยเทคโนโลยีนวัตกรรม เพื่อเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก โดยมีพันธกิจสำคัญเพื่อนำไปสู่การบรรลุวิสัยทัศน์ 3 ด้าน คือ 1. เพื่อเสริมสร้างสมรรถภาพการบริหารจัดการสหกรณ์ให้มีประสิทธิภาพสูง มีเสถียรภาพและธรรมาภิบาล เพื่อมุ่งสู่การเป็นองค์กรที่มีสมรรถนะสูงและมีความยั่งยืน 2. เพื่อยกระดับขีดความสามารถเชิงธุรกิจสหกรณ์ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม ให้สามารถบริการสมาชิกได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตสมาชิกสหกรณ์และชุมชน ให้มีความมั่นคง สามารถพึ่งพาตนเองได้ ตลอดจนมีรายได้เพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายลดลง โดยมียุทธศาสตร์การพัฒนาสหกรณ์ 6 ด้านด้วยกัน คือ ยุทธศาสตร์ที่ 1 การพัฒนาศักยภาพการบริหารจัดการในสหกรณ์สู่การเป็นองค์กรสมรรถนะสูง โดยเทคโนโลยีและนวัตกรรม ยุทธศาสตร์ที่ 2 ส่งเสริมการขับเคลื่อนองค์กร และดำเนินธุรกิจด้วยเทคโนโลยีและข้อมูลสารสนเทศ ยุทธศาสตร์ที่ 3 ยกระดับศักยภาพและสมรรถนะการดำเนินธุรกิจ ตามลักษณะธุรกิจและประเภทของสหกรณ์ ยุทธศาสตร์ที่ 4 สร้างการเชื่อมโยงและร่วมมือกันทางธุรกิจและสังคม เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืน ยุทธศาสตร์ที่ 5 สร้างธรรมาภิบาลในสหกรณ์ และยุทธศาสตร์ที่ 6 การปรับโครงสร้างและบทบาทหน้าที่ ขบวนการสหกรณ์และภาครัฐ เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง ซึ่งหากแผนดังกล่าวขับเคลื่อนตามยุทธศาสตร์และแนวทางที่กำหนดไว้ในปีพุทธศักราช 2570 เราคาดหวังว่าจะเห็นสหกรณ์ได้รับการพัฒนาให้เป็นองค์กรที่มีสมรรถนะสูง สามารถอำนวยประโยชน์ให้กับสมาชิกได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้เทคโนโลยีนวัตกรรม เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับสมาชิกและชุมชน